พวกแอปดูดเงินนะครับ หลายๆ คนน่ะกลัวมาก อันนี้น่ากลัวจริง และไวรัสต่างๆ หลายคนก็กลัวนะครับ จะมีการดูดเงินเราไหม วิธีการสแกนไวรัส โดยที่เราไม่ต้องไปดาวน์โหลดในแอปอะไรเลยนะครับ มันมีอยู่ติดมือถือทุกคนเลย โปรแกรมสแกนไวรัส เดี๋ยวไปดูวิธีการกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆ นะครับ ให้หาคำนี้นะครับ คำว่าตัวจัดการโทรศัพท์ ตัวจัดการโทรศัพท์ อย่างรุ่นนี้นะครับ จะเป็นรูปแบบสายฟ้าขวามือบนเห็นไหม ขวามือบนนะครับ หรือหาคำว่าตัวจัดการโทรศัพท์ แตะเข้าไปครับ เห็นคำว่าไวรัสนะครับ ไวรัส หาคำว่าไวรัสแบบนี้ แล้วเราก็กดเข้าไป เห็นไหมครับ จะมีสแกนด้วยตัวเอง เนี่ยครับ สแกนเลย คือตัวที่ติดมากับมือถือเนี่ย ตัวแอปสแกนเนี่ยเขาจะอัปเดตตลอด ดังนั้นเนี่ยปลอดภัยกว่า ปลอดภัยแน่นอน กว่าเราไปดาวน์โหลดแอปอื่นๆ ที่มันโฆษณานั้นน่ะ บางตัวไม่ปลอดภัยนะครับ ที่มันชอบขึ้นโฆษณาว่าโทรศัพท์คุณติดไวรัสอะไรพวกเนี้ย บางครั้งมันหลอกให้คุณดาวน์โหลด หรือหลอกให้คุณเข้าลิงก์นะครับ ก็มีความเสี่ยงกว่า พวกแอปติดมากับมือถือแบบนี้